สวัสดีครับ ก็มีข่าวออกมาครับว่ามีขีปนาวุธที่ยิงจากเรือรบของทางรัสเซียครับเข้าโจมตีคลังน้ำมัน รวมถึงสถานที่ทางทหารหลายแห่งในภูมิภาคทางตะวันตกของยูเครน ก็มีการแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นทุกภูมิภาคของทางยูเครนทางตะวันตก โดยเมื่อวันที่ 25 มีนาคมครับขีปนาวุธของรัสเซียอย่างน้อย 3 ลูกเข้าโจมตีเมืองลวิฟ ซึ่งตรงนั้นครับเป็นที่ตั้งของคลังน้ำมัน รวมถึงศูนย์การทหารของทางยูเครน ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของทางรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีที่เกิดขึ้นในดับโน ว่าจรวดของทางรัสเซียนั้นได้มีการทำลายโรงเก็บน้ำมันอีกหนึ่งแห่ง นอกจากนี้ครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โจมตีคลังน้ำมันนะครับก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือทางรัสเซียนั้นได้มีการใช้พวกขีปนาวุธอย่างคาลิบซึ่งติดตั้งอยู่ในเรือรบของทางรัสเซีย ได้มีการโจมตีเป้าหมายครับที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเวลิเคียโคโลวิซีซึ่งอยู่ในภูมิภาคซิโทมีโดยการโจมตีจากเรือรบของทางรัสเซียนั้นต้องบอกว่ามีความแม่นยำที่สูงมาก โดยทางกองทัพรัสเซียเนี่ยได้มีการใช้พวกขีปนาวุธล่อนนะครับอย่างคาลิบอย่างมากสำหรับการโจมตีเป้าหมายทั่วยูเครนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่ารัสเซียนั้นพยายามโจมตีพวกคลังน้ำมันและก็เชื้อเพลิงของทางยูเครน ซึ่งการโจมตีเหล่านี้ครับจะส่งผลให้ภูมิภาคอย่างดอนบาสนะครับมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนเชื้อเพลิงในอนาคตอันใกล้นี้ นี่ก็เป็นข่าวครับว่าทางรัสเซียนั้นช่วงนี้กำลังเล็งเป้าไปที่พวกคลังน้ำมันของทางยูเครน เพื่อต้องการนะครับตัดพลังงานด้านเชื้อเพลิงสำหรับกองทัพยูเครน หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ